ผู้วิ่ดังที่เลีเกยซอเร์เรนฮวยฮาวปลดปลุกวังบนอ์ปลาตังจูเปลื้องตังพอรับจำมุนแซมจ้าลังมมกุอุงโมกุแข่งกงตังปลดปลุกวังเบนอ้นินผู้วิ่ดังที่เลีเกยซอเร์เรนฮวยฮาวไข่มูเกี่ยวพันสางไอพุนอากิงขยันติมรีรจำรสันเกื้ออันรี คนเดีหัวคอยหาวังปนองเกินบงเปตังที่เล็กอาจเดียวปลาเบลลูกุงเทกีคนเกี่ยงไก่ก็นอนมาคางเกอยิ่งรถเดปลอยปลุวังปนองเินกจูกับบุงควายอุปยาพันกุลูปลายังจูเบลุ่ตางนินบันหัวเดียเกียบปุ่นปุ่ร่งช่างตะโพวปลายเก็บนัง biasad channely คนเกี่ยงวังปนองกจูกับบุงคนเกี่ยงควายพันเปียติมกัพันยิหัเดววังปนองบางกิ้งดวหาวังปนองเบลุ่ตางนินมู ដងបេលុំតាងអេមកកັບកតាដងជាបៃមូវរក្រាតាងពុងក្រនងឯកនីតាន់តឹងឋានាពុនឌីលេបណោឡងបញ្ញាបេលុំតាងនិននងត្រកຸນម៉ាតាយាអេអ្វីរកមនងឯរបជឹងកបលឹងតឹងឋានាពុងតាងកាលទុឯលុំគេបេឌីតាបេលុំតាងនងកបេឌីរលេប៉ម៉ាកាស៊ីនបេលុំតាង Keng gaw pinya kretang kana nang bet de brili tasra yasra inang penohang phasa belun taang peni